สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะทำข้าวต้มนะคะ แต่ข้าวต้มของพี่อ้อย พี่อ้อยจะไม่เอาข้าวลงไปต้มเนาะ คือเราหุงเป็นข้าวสวยนะคะ แล้วก็ทำน้ำแกง หรือน้ำซุปนะ ทำน้ำข้าวต้มนะคะ อันนี้นะคะจะทำเป็นข้าวต้มเจนะคะ ตรงนี้ก็จะมีแครอท ฟักทอง ฟักทองที่บ้านนะคะ ที่บ้านเราปลูกเองนะคะ ถ้าทำแบบนี้นะคะ ตัวข้าวจะไม่อืดนะคะ จะทานเมื่อไหร่แล้วก็ค่อยนำมาใส่น้ำซุปเนาะ อันนี้ก็ผักเราปลูกเองเหมือนกัน ผักปลอดสารนะคะ ผักนะคะ เวลาเราปลูกเนาะ ปลูกเอง เราจะทานแล้วก็เก็บนะคะ สมมุติว่าวันนี้เราจะทำข้าวต้ม อย่างเมื่อเช้าเนี่ย พี่อ้อยก็เก็บขึ้นฉ่ายขึ้นมาหนึ่งถ้วยนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งต้นใหญ่ๆ เลยนะคะ แล้วก็จะมีผักชีต้นหอมนะคะ แล้วก็เอามาทำอาหารได้ แค่นี้ถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่ทานมากมายอย่างพี่อ้อยอย่างเงี้ย สองมื้อใช่ไหมคะ ผักก็เหลือนะคะ ผักก็จะเหลือ ก็ประมาณนี้เลย ข้าวต้มเจ โอ้ย โทษ <laughs> พี่อ้อยไปโดน ข้าวต้มเจค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆ ที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิป ทักทายพูดคุยเนาะ และพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ